สวัสดีค่ะ หาที่ตั้งกล้องก่อนนะ ตอนนี้อยู่ที่สโมสร หาที่ตั้งกล้องไม่เจอ สวัสดีค่ะ รายงานตัวค่ะ สวัสดีค่ะ ตื่นเต้น ตื่นเต้นหนักกว่าครั้งเก่าอีกเว้ย หา จะเสียบลงรูไหนดี นะ สวัสดีค่ะ มากันหรือยังเอ่ย สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะหาที่ตั้งนะคะ มันจะหาที่ตั้งนะ อุ้ย ถ้ามันจะลำบากขนาดนี้ ชีวิตเซวี่น่าสงสารจังเลย อุ้ย สงสารดิฉันเถอะค่ะ ช่วยวางให้ได้เลยค่ะ อุ้ย สวัสดีค่ะ ทักทายนะคะ อย่าเพิ่งหลุดนะ อุ้ย <laughs> I want to no, no, no. I want table.
Hmm?
Table. This okay. This not. Hello. Okay. Okay. ทักทายค่ะ พี่กิฟต์ พี่กิฟต์เปิ้ลกำลังหาที่ตั้งกล้อง <laughs> ตอนนี้ไม่ได้อยู่ในบ้านนะคะ อยู่ที่สโมสรค่ะ เพราะว่ามีนัดกับลูกค้านะคะ ประเดี๋ยวก็คือหลังจากที่มีแฟนยังไม่มีค่ะ โสดค่ะ มันมืดอ่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ พี่วีนัสสวัสดีค่ะ คืออันนี้คือแบบ DIY นะคะ คือแบบวันนี้คือแบบตั้งใจ คือผ้าพันคอผืนนี้คือแบบ พับไปพับมา พับไปพับมา พับ พับ พับไป 128 รอบแล้ว <laughs> สุดท้ายมาจบตรงนี้ คือ <laughs> ตอนนี้คือมันลำบากกับการตั้งกล้องมาก มันเอาไซส์นะคะ มันอยู่สว่างแล้ว สว่างแล้วเหรอคะ คือมันลำบากกับการตั้งกล้องมากนะตอนนี้ คือเดี๋ยวเปิ้ลกำลังหาที่ตั้งกล้องที่ work กว่านี้นะ มันไม่ work อ่ะ น่ารักขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขาวพร I need one chair.
เออชิ โอเคค่ะกฤษลักษณ์สว่างโลดโอมาแล้ว เออ สวยนะมืดเหรอคะ มืด น่ารักครับขอบคุณค่ะ มืดมืดมากไหมอะคะมืดมืดจริงเหรอ โอ้ย ถ้ามืดก็คือ ถ้าเป็นตรงนั้นมันไม่มีที่ตั้งอะค่ะ เออ จุกรูกฤษลักษณ์สว่างโลดสวัสดีค่ะ แนะนำตัวอีกนะคะคือชื่อเปิ้ลเปิ้ลนะคะตอนนี้เปิ้ลอยู่ที่ หัวหินค่ะคือ move นะคะคือย้ายจากหาดใหญ่มาหัวหินแบบกระทันหันเพราะว่ามีงานสำคัญ พอได้ไม่มืดเนาะเดี๋ยวสว่างเกินเดี๋ยว มองไม่เห็นเลยเอาจริงดิ โอเค It's okay this better โอเค คือ ถ้าเป็นแบบนี้คือมันต้องถืออ่ะ มันไม่มีที่ตั้ง โอเคไหมคะแบบนี้ โอเคไหมคะ โอเคนะคะ คือ <laughs> นี่คือเสื้อ DIY ค่ะ เป็นเสื้อที่ <laughs> หัวหินไปแล้ว แต่อยากไปอีกคือมาตอนนี้คือไม่แฮปปี้ค่ะคือฝนตกเผลอๆน้ำจะท่วมหมู่บ้านเราได้ค่ะคือตอนนี้ <coughs> เดี๋ยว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 คือแบบ <laughs> อันนี้ก็คือแบบผูกแบบรัดกุมเต็มที่ โอเคไหมคะพี่กิฟต์โอเคไหมคะตอนนี้คือแบบมองเห็นแล้วใช่ไหมคะคือ ตรงนี้หนูไม่มีอุปกรณ์อะไรอะไรเลยนะคะเพราะมันเป็นสโมสรของหมู่บ้านนะคะ คือเดี๋ยวหนูให้ดูนะ <laughs> คือช่างใจกล้ามากนะคือแบบ นานค่ะนั่นค่ะคือพอดีว่าต้องมาประชุมกันเพราะว่า น้ำอาจจะท่วมในคืนนี้ซึ่งคนอื่นเขานั่งประชุมกันอยู่ตรงโน้นนะคะแต่อีฉันมานั่งไลฟ์คืออย่างคือหน้าที่ต้องมาก่อนค่ะ เรื่องอื่นช่าง ก็ ปกติเปิ้ลเป็นคนหาดใหญ่นะคะปกตินะคือ ภูมิลำเนาเป็นคนใต้อยู่หาดใหญ่ perfect ขอบคุณค่ะพี่กิฟต์แล้วก็ วันนี้มาทำธุระนะคะเพราะว่า มาทำงานน่าจะมาทำธุระที่ หัวหินน่าจะสักประมาณ 3-4 วันนะคะแล้วก็จากหัวหินก็จะไปที่ ภูเก็ตต่อเพราะว่า จะ มีลูกค้าต่างชาติ มาเอ้ย มาเช่าอะค่ะมาเช่าคอนโด แล้วก็มาเช่าบ้านในหมู่บ้านที่เราดูแลรับผิดชอบอยู่ตรงนี้อะค่ะก็เลยต้องมาอุ้ยอุ้ยอุ้ยต้องมาดูนะคะอุ้ย พุงโผล่ด้วย ต้องมาดู เพราะ สวยเข้มผมชอบ ชอบให้แม่มาขอเลยค่ะ เซ็กซี่มาก เห็นแล้วฟินมาก ติดตามสาวเปิ้ล สาวชอบสาวใต้ที่บ้านน้ำท่วม อันนี้ยังไม่รู้เลยค่ะว่าที่บ้านตัวเองน้ำท่วมหรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ น้ำกำลังจะล้นอ่างข้างหลังนี้แล้วค่ะ ก็ ผิวสวย เหมือนกินอะไรอะมาโบะ คือไม่เข้าใจค่ะ สวยน่ารัก ขอบคุณค่ะ มาเที่ยวเกาะเสม็ดบ้างสิครับ โอ้ยพี่ออนสวัสดีค่ะ พี่ออน พี่ออนฝากไลค์ฝากแชร์ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องเปิ้ลด้วยนะคะ พี่ออนค่ะ น่ารักจังเลย อุตส่าห์ดูน้อง มีแฟนยังครับ ลูกสองค่ะ มีแฟนหรือยังไม่รู้ <laughs> คือ ติดตามนะครับ ชอบ ขอบคุณค่ะ หาดใหญ่น้ำท่วมไหมครับ คิดว่ายังไม่ท่วมนะคะ คือหาดใหญ่คงจะไม่ท่วมอะค่ะ คือรอบนอกอาจจะท่วม พี่ขวัญสวัสดีค่ะ พี่ขวัญ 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 พี่ขวัญเข้ามา พี่ขวัญ พี่ขวัญเสื้อน้องสวยไหม น้องตัดเอง เย็บเอง ทำเองนะวันนี้ นี่ pattern cutting คือ เอ้ย ไม่ใช่ตัดสิ FC ค่ะ ค่ะ <laughs> อันนี้คือมัดเองกับมือเลยนะพี่ งามอย่างหนักวันนี้นี่ โอ้พี่ออนขอบคุณค่ะ พี่ออนนี่เสื้อคือเสื้อ DIY เสื้อคือเป็นนี่ปมผูกอยู่ตรงนี้ คือถ้าปมนี้หลุดแล้วก็คือจบเฮอ่ะผูกไว้แน่นๆหน่อยชึง น่ารักจังแฟนใครเนาะโสดค่ะ จีบได้แฟนไม่รัก เห็นแล้ว เห็นแล้ว อะไรอ่ะ ไม่เข้าใจ อยากได้เป็นแฟน ไอ้อยากได้แฟนแบบนี้จัง หาเลยค่ะ จีบเลยค่ะ จีบก็ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ เออ <laughs> บอกตรงๆนะ เอาพูดจริงๆนะ ตื่นเต้นกว่าไลฟ์ครั้งแรกอีกเอา คือ มันกดดันด้วย แล้วก็มันแบบ โอ้ย แบบ แต่ว่าก็ คือ ไม่เป็นไรคือแบบ คือ <laughs> ไลฟ์ในเพจตัวเองก็บ่อยอยู่แล้วนะคือไลฟ์ในเพจตัวเองคือก็ไม่เขินเลยนะเพราะว่าคือเป็นเพื่อนที่รู้จักกันแล้วก็ได้คุยกันแบบประจำอยู่แล้วอะค่ะก็คือแบบไม่เขินแต่ว่าคือพอมาไลฟ์ในเพจสาวใหญ่ปุ๊บคือแบบ โอ้ยคือ มีอีกตั้งหลายคนที่เราไม่เคยพูดไม่เคยคุย หมดคำพูดเลย ความสวย ชมหรือด่าคะ เล็บสวย เล็บสีม่วงค่ะเปิ้ลเป็นคนชอบสีม่วงค่ะเกิดวันเสาร์เลยชอบสีม่วง สวยแต่เล็บเหรอคะ คนไม่สวยเหรอ ขอดูเสื้อด้านหลัง ด้านหลังก็ผูกค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมีผู้หญิงด้วย นางฟ้าชัดๆใครบอกคะหนูเป็นนางมารค่ะ ตาหวานจังเลยขอบคุณค่ะ น้องน่ารักมากขอบคุณค่ะติ๊กบิวตี้ขอบคุณมากนะคะ คนก็งามขอบคุณค่ะก็เห็นชมแต่เล็บไงคะ น่ารักมากขอบคุณค่ะ สวยน่ารักตาหวานด้วย ยืนขึ้นได้ไหม ยืนขึ้นอุ้ย ถ้ายืนขึ้น คือยืนขึ้นยืนได้ค่ะ แต่ว่าคือ กล้องมันไม่สามารถที่จะออกไปคือมันไม่สามารถที่จะซูมเข้าถอยออกซูมเข้าถอยออก ก็ยืนได้นะแต่ว่า จะถามสักคำไหมคะว่าหนาวไหมตอนนี้หนาวมากค่ะ อายุเท่าไหร่แล้วคะอายุ34ค่ะ34แล้ว เนี่ยจะเกลียดอีกแล้วเนี่ยไอคุณน้องชาย เขาบอกว่าคนเมียนจะกินต้องมีพุงนิดนึง มีแฟนยัง พี่สวยมากจริงๆครับขอบคุณค่ะ ไปไหนกันหมดแล้วเอ่ยวันนี้ไม่มีใครดูสงสัยบ้านน้ำท่วมกันหมดแล้วเนาะ สวยมากครับขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะพินโยเมืองกระบี่ขอบคุณค่ะอ๋อวันนี้เพิ่งแอดมาใช่ไหมล่ะคะ คืออันนี้คือเปิ้ลต้องบอกก่อนนะคะว่าคือขอโทษด้วยสำหรับคนที่ แอด เพิ่มเปิ้ล add เปิ้ลเป็นเพื่อนนะคะ เพราะว่าบางครั้งคือเปิ้ลไม่สามารถที่จะรับเพื่อนได้แล้ว เพราะว่าเพื่อนเต็มแล้ว 5,000 นะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะเห็นอยากจะดูอยากจะอะไรก็คือติดตามเปิ้ลได้ในจากเพจสาวใหญ่ แล้วก็ ติดตามเปิ้ลในเพจยูไลท์แล้วก็ถ้าเกิดว่า โอ้ยพี่ขวัญแหมพูดจาดีมีเหตุผลเดี๋ยวน้องเลี้ยงข้าว <laughs> ก็คือถ้าเกิดอยากติดตามอยากก็คือถ้าเกิดอยากดูเฟซเปิ้ลอยากเป็นเพื่อนกับเปิ้ลในเฟซก็คือ พูดผิดพูดถูกอ่ะคือเรากดติดตามก็ได้นะคะ คืออย่างน้อยๆก็คือจะได้เห็นเวลาที่เปิ้ลไลฟ์เวลาที่เปิ้ลโพสต์รูปอะไรแบบนี้ก็คือจะได้เห็นเหมือนกันก็คือไม่จำเป็นว่าต้อง add เป็นเพื่อนนะ เพราะว่าคือตอนนี้เพื่อนมันเต็มแล้วจริงๆค่ะ ทำหน้าแบบน่ารักให้ดูหน่อย ทำไม่เป็นนะคะ อุ้ยเราโชคดีใช่เธอโชคดีมาก เพราะเธออยู่กับฉันมานานแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดบล็อกฉันบล็อกเธอวันไหนก็คือแบบไม่ได้เข้ามาแล้วนะกฤษลักษณ์สว่างโรจน์ เห็นแล้วสดชื่นเลยอ่ะเหรอคะขอบคุณค่ะ ชื่อเฟซอะไรคะชื่อเฟซจินตนาเซวีเพชรแก้วค่ะเอ้ย เออใช่ค่ะ <laughs> ชื่อเฟซชื่อจินตนา น้องเปิ้ลน่ารักจังค่ะ สวยด้วยโอ๊ยขอบคุณค่ะ มีผู้หญิงเข้ามาทักด้วยขอบคุณนะคะ ขอบคุณจริงๆ พ่อพี่เข้ามาดูด้วยค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะคุณพ่อ คุณพ่อติดตามเฟซสาวใหญ่ด้วยเหรอคะ อย่านะขาดใจตายพอดีใช่ เพราะฉะนั้นก็คือเม้นดีๆเนาะเอออยากจะได้คุยกันนานๆก็คือแบบคุยกันแบบ คุยกันแบบดีๆเออไม่ใช่ว่าแบบมาหื่นใส่กันคือแบบ ไม่ชอบเออบางครั้งบางทีเออเราหื่นได้คนเดียวแต่คนอื่นห้ามหื่นใส่เราเข้าใจปะ พี่สวยจังครับขอบคุณค่ะ เพื่อนไม่อยากเป็นอยากเป็นแฟนได้ไหมครับโอ้เป็นเพื่อนไปก่อนเถอะค่ะแล้วก็เป็นแฟนต่อ <laughs> อายุเท่าไหร่อายุ34ค่ะ อายุ34ค่ะเกิดวันที่26มีนา2526ค่ะ26มีนานี้ก็34เต็มเต็มแล้วอ่ะ เกิดวันเกิดเกิดเกิดวันเดียวกับช่องสามเลยนะเออ สวยครับพี่ขอบคุณครับ สันติภาพน่ารักดีครับขอบคุณค่ะ วันนี้ไม่มีคน <laughs> คนหายไปไหนกันหมดคะ เช็ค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  ค่ะแก่ค่ะแก่ เดือนเดียวกันเลยเหรอคะเดือนมีนาค่ะ ใจละลาย ลูกชายพี่เห็นแล้ว กดหัวใจรัวๆเลยสงสัยชอบสาวใหญ่ <laughs> โอ้ยน้องทูบน่ารักมากน้องทูบ คุณลูกคือแบบ โอ้ยคุณลูกคุณน้องทูบแบบน่ารักมากคือแบบรักเลยอ่ะ บอกเลยว่าบอกคือนับเปิ้ล ยกหัวใจให้เลย34หน้าเหมือน24โอ้ยขอบคุณค่ะ น่ารักค่ะปาล์มต้นปาล์มสวัสดีค่ะคิดว่าจะไม่มาซะแล้ว โอ้โหขอบคุณสำหรับหัวใจรัวๆนะคะคุณปาล์ม น่ารักขอบคุณค่ะสวัสดีครับน่ารักจังสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะประวิทย์น่ารักขอบคุณค่ะ พี่ชอบท่าทาง อะไรนะ พี่ชอบหาทางI don't understand แต่ผมว่าคุณสวยครับขอบคุณครับน่ารักค่ะ เออคือ เอาได้หมดค่ะ <laughs> ได้หมดถ้าสดชื่นคือสวยก็ได้น่ารักก็ได้แต่ขออย่างเดียวอย่ารำคาญกันก็พอนะคะ รุ่นเดียวกันเลยน่ารักขอบคุณค่ะชอบมาก คนที่พูดว่าแก่ตบปากร้อยที นะพี่ขวัญนะไม่เป็นไรพี่ขวัญก็พูดเรื่องจริงเขาพูดเขามีสิทธิ์คอมเมนต์น่ะ หลายครั้งก่อนโดน800จำได้ไหม อะไรอะคะคือไม่เข้าใจพี่ขวัญอย่าใจร้ายเพิ่งเข้าเพิ่งมาถึงโอ้ยเพิ่งมาถึงกดดูเลยก็ ขอบคุณแล้วค่ะ หน้ากอด <laughs> พอดีเลยค่ะตอนนี้กำลังหนาวเลย อยู่หาดใหญ่แถวไหนครับอยู่หาดใหญ่อยู่ อยู่ไม่เป็นที่ค่ะ จริงๆแล้วคืออยู่ชนบทนะคะอยู่บ้านนอกค่ะอยู่รัตภูมิค่ะแต่ว่าคือใช้ชีวิตอยู่ในหาดใหญ่เป็นส่วนมากค่ะสวยครับขอบคุณครับชอบครับขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะคะขอบคุณ น้ำท่วมเปล่าครับที่หาดใหญ่ไม่ท่วมนะคะแต่ที่เนี้ยทำท่าแล้วค่ะทำท่าจะท่วม ใจเย็นๆครับ ทุกๆท่าน จีบพี่ ให้พ่อโอ้ ขอบคุณค่ะ <laughs> ก็ยังดีนะอุตส่าห์นึกถึงพ่อเป็นลูกกตัญญู ต้นรัก พี่สาวสวยมากครับขอบคุณครับลิศณสุวรรณภูมิสวยน่ารักฝนตกไหมครับน้องตกค่ะน่ารักครับ ฝนตกค่ะตกมากตกทั้งวันเลยค่ะวันนี้ตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะเมื่อคืนถึงมาหัวหินก็คือมีฝนแล้วอะค่ะ ผมอยู่เชียงใหม่ อะไรนะคะ ผมอยู่เชียงใหม่ ครับครับ โอ้ my god เห็นไหมล่ะ โอ้โอเคโอเค โอ้พอดีว่างานก็ต้องมีนะคะ เพราะว่าคือมี meeting แต่ว่าก็คือแบบอยากคุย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 ก่อนโอเคค่ะ คุยคุยค่ะ คือคุยคุยก็คุยค่ะ คุยก็คุย ปทุมฝนตกนะ น่ารัก ผมไปหาดใหญ่ จะได้เจอเปล่าครับ ได้เจอค่ะ ถ้าเกิดว่าเจอกันนะคะ ก็ทักได้ค่ะ รัตภูมิอยู่แถวไหน รัตภูมิอยู่เขาละเกียดค่ะ เป็นเด็กหลังเขาค่ะ น่ารักครับ หลงรักเลยพี่ หลงรักบอกแม่เลยค่ะ ให้แม่มาขอเลย เอาผมไว้สักด้านได้ไหมได้ค่ะ ได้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  โอเค โอเคได้ค่ะ โอเค you can decide น่ารักขอบคุณครับ กินอะไรมาครับ พ่อผมอยากได้เป็นลูกสะใภ้อุ้ย พี่ขาวจังไม่ขาวค่ะ ไม่ขาวนะคะ คือผิวปกติค่ะ พี่อายุเท่าไหร่34ค่ะ34กระบี่น้ำท่วมครับ อืมค่ะ ตอน ดูในเฟซแล้วค่ะก็คือ น่ารักและสวยขอบคุณค่ะ น่ารักอยากได้เป็นแฟน ตอนนี้คือแบบ <laughs> มี โต๊ะประชุมก็คือเต็มแล้วนะคะ คือคนรัตภูมิสวยจริงๆครับ ผมหาดใหญ่ ผมหาดใหญ่ในครับ โอเคค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ <laughs> คือถามว่าตอนนี้คือแบบ คือมันมีเรื่องอุบิเหตุเข้ามาแบบกระทันหันจริงๆนะคะ คือแบบ คือตั้งใจวันนี้ว่าจะไลฟ์แบบคือไลฟ์ยาวเลยอะเพราะว่าคือเปิ้ลสามารถพูดได้แบบยาวๆเลยก็ได้ก็คือแบบไม่ได้ worry อะไร แต่ว่ามันมีงานด่วนเข้ามาจริงๆ ก็คือเป็นวิกฤตอะค่ะน้ำจะท่วมที่นี่อะค่ะ แล้วก็คือก็นัดประชุมกัน แล้วก็ต้องวิดีโอคอล ไปถึงวิดีโอคอลคุยกับ เจ้าของที่สวีเดนด้วยอะค่ะ ก็เลย เอ้ยเราก็เลยแบบ มีธุระนิดนึง แต่ว่าก็คือ สัญญาก็คือสัญญาสัญญาต้องเป็นสัญญาคือในเมื่อบอกว่ามาไลฟ์ก็คือต้องมาไลฟ์ก่อนแต่ว่า คือทั้งนี้และทั้งนั้นคือฝากด้วยนะคือเอาแค่ หอมปากหอมคอแล้วกันแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าคือมาใหม่ เพราะว่าคือตอนนี้คือ หุ้นส่วนทุกคนมาหมดแล้วอะค่ะ คือแล้วเราก็ต้องทำหน้าที่นะคะ คือดีใจค่ะ แล้วก็รู้สึกดี happy มากที่ได้มาพบกับทุกคนที่ได้มาคุยกันอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวครั้งหน้าคือมาดูกันนะคะ ว่าคือเปิ้ลจะ DIY เสื้อผ้าลักษณะไหนมาอีก ก็คือคำว่าธรรมดาไม่มีกับสาวตะนันแน่นอนค่ะ คือมันก็จะต้องมีแบบ เออนะ คืออาจจะเอาผ้าถุงมา adapt apply เป็นอย่างอื่นทำงานทำงาน ใช่ คืองานก็ต้องทำนะคะ เพราะว่าต้องหากินเลี้ยงลูกตามเลี้ยงลูก ตัวลำเอ้ยเลี้ยงลูกตามลำพังค่ะ คือเป็น single mom ค่ะ เลี้ยงลูกเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือเข้าใจนะคะ ก็คืออยากคุยก็อยากคุยค่ะ แต่ว่าก็คือ เออทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเดี๋ยวเราก็ไปติดตามกันในเพจยูไลก็ได้นะคะ แล้วก็คือยูไลอาจจะได้ไลค์กันบ่อยๆ ก็ได้ ก็คือแบบยูไลมันไม่ สวยครับขอบคุณนะครับ น่ารัก น่ารักขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะ คือโอเคค่ะ เอาวันนี้คือขอไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าติดธุระจริง ๆ ค่ะ คือตะกี้มิสเตอร์จอห์นสันก็ เออคือประธานเขาก็มาตามจริง ๆ แล้วก็คือแบบเราก็เกรงใจนะคะ แต่ว่าก็คือ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือรักทุกคนนะคะ รักทุกคนแล้วก็เออฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตาม ติดตาม 3 ปีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝากติดตามเพจสาวใหญ่ แล้วก็เพจยูไลท์ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ของคลิปนี้ด้วยนะคะไลฟ์นี้ด้วยนะคะ และก็ ใครอยากจะคุยอยากจะทักทาย คือติดตามเปิ้ลในเฟซของ จินตนาเซวีเพชรแก้วได้นะคะ คือฝากหมดเลยค่ะ ฝากทั้งเฟซสาวใหญ่ทั้งเพจยูไลท์แล้วก็ทั้งเฟซหลักของตัวเองนะคะ โอเคนะคะ แค่นี้นะคะ คืออยากจะไลฟ์ต่อจริง ๆ แต่ว่ามันทำไม่ได้ ขอโทษนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีงามๆสวัสดีนะคะ ไปแล้วค่ะ Bye. Have a good night. Yes, bye.